Tesla ไม่ได้ซื้อหรือขายบิตคอยน์เพิ่มในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสาม Tesla หนึ่งในบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำได้รายงานตัวเลขผลประกอบการในวันนี้ว่า บริษัทไม่ได้ซื้อหรือขายบิตคอยน์ใดๆเพิ่มเติมเลยในไตรมาสที่ สี่ นั่นหมายความว่าบริษัทยังไม่ได้ขายบิตคอยน์มูลค่า สี่แสนสามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ที่ตนถือครองอยู่นั้นแม้ราคาบิตคอยน์จะพุ่งสูงขึ้นอย่างมากก็ตาม ก่อนที่รายงานผลประกอบการของ Tesla นั้นจะประกาศออกมาเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า Tesla นั้นถือครองบิตคอยน์อยู่ที่จำนวน เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บี ที ซี ซึ่งเป็นไตรมาสที่ หก ติดต่อกันแล้วที่ Tesla นั้นไม่ได้ขายบิตคอยน์เหล่านี้ Tesla ยังรายงานว่าส่งมอบรถยนต์ได้ทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ด คันในไตรมาสที่ สี่ และเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านคันสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตาม รายได้รวมของบริษัทลดลง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด พันล้านดอลลาร์ และต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ ขอบคุณข้อมูลจากสยามบล็อกเชน ติดตามข่าวสารการลงทุนได้ที่นี่ Investor Network